จริงๆแล้วเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องเนี่ยสำคัญมากแล้วคุณเศรษฐานายกรัฐมนตรีแก้มาถูกทางหรือยังเชิญครับ
ฉันยังไม่เห็นนะถามว่าทำไมท่านถึงรู้ก็เพราะว่าที่วัดเราเนี่ยมูลนิธิธรรมอิสระเขามีโครงการอาหารราคาถูกเนี่ย เอ่ออิ่มละสิบ สิบห้าบาทเนี่ยสิบบาทสิบห้าบาทเอ่อไม่มีตังกินฟรีเนี่ยนะเขาทำไปทั้งหมดสิบสองสาขาเนี่ยเพราะงั้นวันวันหนึ่งเราจะใช้หมูใช้ไก่ใช้ไข่ใช้ผักเนี่ย วันหนึ่งเป็นร้อยร้อยโลเพราะงั้นเราก็รู้ดีว่าราคามันแพงขึ้นแพงขึ้นแต่ว่าเงินชาวบ้านมีน้อยลงน้อยลงทุกวันปัญหาอยู่ที่ว่าเวลานี้เศรษฐกิจมันชักหน้าไม่ถึงหลังเพราะว่า ผลงานที่รัฐบาล ทำมาแล้วมีมาตลอดระยะเวลาสามเดือนกว่าเนี่ยมันยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมที่แตะต้องได้ไอ้ที่บอกว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติฟรีวีซ่าให้ประเทศจีนและประเทศนู้นนี่นี่นั่นก็ยัง มันยังไม่ไม่เต็มร้อยไม่เปี้ยงป้างเหมือนอย่างที่เขาพูดอ่ะ นะแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหากับนักท่องเที่ยวจีนซะด้วยซ้ำไป เอออีกทั้งก็ เอ่อแก้หนี้นอกระบบ ถามนะวันนี้เนี่ย ประชาชนไอ้ไอ้คนที่เป็นหนี้เนี่ยไม่กล้าที่จะไปแจ้งนะฉันคุยกับหลายคนรอบๆวัดเนี่ยเขาบอกไม่กล้าที่ไปแจ้งเขาถามว่าทำไมเขาบอกเจ้าหนี้ขู่ไว้ว่าเออถ้ามึงไปแจ้งอ่ะเดี๋ยวหมดโปรมึงจะอด <laughs> คำว่าหมดโปรมึงจะอดก็คือว่าเดี๋ยวถ้ารัฐบาลนี้ไม่อยู่หรือไม่ก็เขาแก้ไม่ตก เองจะมาเอาเงินจากข้าไม่ได้แล้วนะ <laughs> จบ เองต้องไปหาคนอื่นแล้วคนอื่นมันจะมีทักที่ไหนเล่าไอ้คนรอบๆชนบทไม่ใช่ว่าสังคมมันกว้างขวางเหมือนกับสังคมในเมืองเมื่อไหร่ ดังนั้นปัญหาเนี่ยถามว่ามันแก้ถูกจุดไหมก็เห็นแก้มาหลายรอบแล้วมันก็ไม่ได้เห็นจบอะไรสักทีหนึ่งเราก็เลยมองว่ามันเหมือนกับ เอ่อใช้คำว่าอะไรดีอะตีปลาหน้าไซไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันเดี๋ยววันนี้ผุดโครงการนั้นวันนั้นผุดคนผุดโครงการนี้เพื่อให้เห็นว่าตัวเองกำลังทำงานและมีผลงานแต่จริงๆแล้วผลงานมันไม่ออกมาเป็นรูปธรรมและจับต้องยังไม่ได้ยังไม่ชัด จะจับต้องได้เมื่อไหร่เราก็ยังไม่รู้นะ